วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Among Us นะครับ แบบเวอร์ชัน สาม ดี นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะก็ก็ขอโทษนะครับ ลงคลิปนานผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ คือผมจะไปเล่นด่านที่มีชื่อว่าอะไร ขอไปรับของก่อนนะครับ จะเล่นแค่สองด่านนะ วีสองมาต่อใหม่นะครับ นี่ผมเคยเล่นไปแล้ว ไม่ต้องสนใจมัน โอ้โห ผมจะเป็นนายอำเภอ ได้เป็นไปเลย คุกกี้นะฮะอะไรไม่รู้ เยอะมากมายโอ้ แค่นิดเดียว เออ ทำไมมันต้องมาหมุนด้วยหมุนติ้วๆโอเคครับผมตึ๊บตึ๊บ โอเคครับเราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคดีแล้ว การเล่นครั้งนี้ผมก็จะมาเล่น แบบ สองด่านก็คือ ด่านแรกก็คือด่านบทผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด่านแรกก็คือด่านบทผู้เชี่ยวชาญนะครับกับด่านที่สองก็คือด่าน เกมพ็อปล่าเกมล่าพ็อป ใช่ไหมน่าจะใช่ ก็คือ เกมนี้ด่านที่เกมล่าพ็อปเนี่ยก็คือเกมซ่อนแอบนะครับ อันนี้เกมที่ผมชอบมากนะ ผมจะเอาบัตรเป็นบัตร มือวางเพลิงกันเลยนะครับ เราจะไปเล่นกันนะครับเกมก็ตั้งชื่อให้ผมอะไรไม่รู้มันสุ่มมั่ว มันมีชื่อแบบ น้องสาวของผู้หญิงด้วยนะ อะไรน้องสาวน้องสาวของผู้หญิงไม่ สามารถระบุชื่อได้นะครับ เอ้า อะไรวะ ลุง
หน้าที่ภารโรงไม่ควรเป็น
อืม เนี่ยผมได้เป็น ลูกเรือครับ ทุกคนครับด่านนี้ก็สามารถเปิดไมค์ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปทำเค้กกันเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมปิดไมค์นะครับ เขาได้ยินนะครับ เดี๋ยวเปิดไมค์ต่อเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปทำเค้กก่อน อืม อืมไปดูนี่ก่อน บอกไม่ได้งานเข้าเลย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เข้าไปเข้าไปเร็ว โอ้ติด โอ้โหนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ติดอยู่ที่ประตูอะไรไม่รู้นะฮะ เออ เอ้า ตอนนี้นะครับสีแดงเจอศพสีขาวนะครับ ฉันเจอศพสีขาวที่ทางเดิน รูป ซ่อม ซ้อมอะไรวะช่างมัน เออเจอเฉยที่ใหญ่ไหม ตามนี้มีหมอ
ตอนนี้มีหมอนะ อย่าพ้องตอดรายงานสอบนะเราหมอชุบก่อนนะคะ
เออตอนนี้มีหมอ
เอาอย่างนี้ไหม
ใครเป็นหมอครับใครเป็นหมอ
เออเรียกว่า
ใครเป็นหมอ พูดไม่ได้ ต้องพี่บอก กินกับกับเพื่อนบ้างเดี๋ยวเขาสงสัยกันนะ โอเคครับ ใครเป็นหมอ หืม สีฟ้าสงสัยผม โอเคสีฟ้า ไม่มีใครถูกโหวตออกข้าม นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดไฟกันเลยนะครับ โอเคเพื่อน เปิดไฟพอดีครับ สีส้มครับเปิดไฟแล้ว แล้วก็ ไม่มีปิดประตู หืม อีกแล้วอีกแล้ว เอ้ยข้างบนเนาะ กูว่าข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยผิด ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วเร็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 ว เร็วทางไหนวะเนี่ย อันนี้หรือเปล่าเออใช่ใช่ใช่ เปิด เสร็จแล้ว ติดติดเฮ้ย เฮ้ย สีน้ำเงิน ไปแล้วครับ โอเคครับไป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 เร็ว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  โอเคครับตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ ไม่ได้คิดดูอีกแล้ว เปิดไฟเปิด โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยว หนูสับผมเออแล้ว เฮ้ยมันมันรู้แล้วว่าใครเป็น สวัสดีครับ ให้มันเลย อะไรแล้วกัน
คนเป็นหมอแต่หมอ เหมือนจะไม่รู้เรื่อง
โอเคครับคือเขาบอกว่าสีส้มวางหลุมได้ จริงป่ะผมลองพูดไปช่วยเพื่อน ติดต่ออะไร โอเคครับ อะไรนะครับ ลูกเขาไม่พบศพ ฉันอยู่
มีคนมุดท่อ
ที่
แต่ไม่รู้
โรง อาหาร หน้า เขาน่าจะเป็นวิศวกรนะครับ โหวตไอ้ โหวตไอ้สีฟ้าไหม จะฆ่า ตอนนี้นะครับเราก็ไม่เจอใครนะผม ก็ก็ทำดูอันนี้ไปนะครับเพราะทำภารกิจเสร็จแล้ว ก็ดูไป ดูไป ปิดไฟแล้วไปเยอะเลย นี่ ดูดูดูครับผมก็จะรีบไปเล่นนะเดี๋ยวพื้นที่มันจะเต็มก่อนนะ
จะจบเกมเลยไหม
จบเลยครับผมอัดคลิปอยู่โอ้ยเดี๋ยวผมขอตัดคลิป